เป็นแตงไทยนะคะ แต่ว่าตัวนี้นะคะตำได้นะคะ อันนี้ก็คือตำได้นะคะ ตัวนี้ตำเดี๋ยวเวลาตำเดี๋ยวจะมาถ่ายคลิปตำแตงให้ดูนะคะ ว่าเป็นจังใดนะคะเนาะลูกนี่ตำได้สองลูกนี่นะคะเห็ดของหวานได้กินได้นะคะฝานเปลือกกินได้นะคะ อันนี้คือกินสุกได้แล้วนะคะสำหรับแตงไทยนะคะเนาะมาอัปเดตนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเจ๊ฟ้าจะมาอัปเดตตำแตงให้ดูนะคะสำหรับเพื่อนๆช่องฟ้าสีสวยๆนะคะ พี่น้องค่ะ ค่ะพี่น้องนี่แหละค่ะหมักแตงไทยที่เจ๊ฟ้านะคะ เขามานะคะเนาะสิมาตำนะคะ มีหมักแตงไทยมีหมักนาวจ้ะที่จะตำแล้วก็พริกนี่แหละค่ะเดี๋ยวเจ๊ฟ้าตำพริกก่อนเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเจ๊ฟ้าตำพริกก่อนบ่ได้ให้เห็นหน้าเด้ออันนี้ก็คือบ่ทันได้แจ้งเด้อค่ะพี่น้องกำลังตี 5คือจากแต่ดึกๆนะคะ พอดีเป็นบ่สว่างบ่เสื่องบ่สว่างนะคะก็เลยเป็นสะลึมสะลือได้ใดนะคะก็เลยอยากจะกินแบบเปรี้ยวๆเผ็ดๆเนี่ยค่ะก็เลยสิมาตำแตงไทยนี่แหละค่ะกินไฟก็อยากเป็นสลัวสลัวเนาะค่ะเนาะก็คือตำแตงไทยนะคะกะเอาอันนี้แบบว่ากับบ่สุกบ่เละปานใดนะคะพอดีเนาะผู้เฒ่ามักแบบนี้นะคะ แต่ว่าเจ๊ฟ้าปกติแล้วก็บ่มักปานใดดอกแบบนี้ แต่ว่าอ่ะมันบ่มีแนวกินนะคะเนาะมะฮุ่งก็กินอยู่เรื่อยแล้ว อันนี้เจ๊ฟ้าก็ใส่บักนาวนะคะ พี่น้องฟ้าใส่บักนาวลงไปค่ะพี่น้องค่ะตามใส่แต่บักนาวเด้อค่ะเด้อนี่เด้อเจ๊ฟ้าบ่ได้ใส่น้ำปลาเด้อค่ะเจ๊ฟ้ามักใส่แต่ปลาแดกนะคะคือกาเอาเด้นี่เจ๊ฟ้าคือแบบว่าผู้จักนะคะ ว่าปลาแดกเจ๊ฟ้าใส่เท่าใดเท่าใดแบบนี้กะขาดบ่ได้นะคะ ช่วงนี้คือยังลดบ่ได้ก็คือใส่แป้งนัวลงไปนะคะนัวหน่อยนัวหลายก็แล้วแต่ผู้สิมักนะคะ แต่ว่าเจ๊ฟ้าขอนะคะอันนี้เราตำแห้งบ่ได้เด้อค่ะเด้อเพราะว่าหมักแตงมันอยากนะคะสุกนะคะ คือผู้เฒ่าเพิ่นก็มักกินแบบนี้เนาะค่ะเนาะก็เฮาก็ยวกยวกเอาแบบนี้แหละค่ะแต่แท้จริงแล้วบ่ต้องอันนั้นก็ได้ เดี๋ยวเจ๊ฟ้าจะคนเอาเพราะว่าเป็นหมักแตงที่จะสุกแล้วนะคะ แต่ว่าเจ๊ฟ้าก็อยากจะเอามาตำให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะคะ พี่น้องจ๋าคนๆเข้าหากันนะคะ เดี๋ยวให้เจ๊ฟ้าซิมจักหน่อยก่อนเด้อค่ะเด้อ แซ่บพี่น้องแต่ว่า ขอเติมปลาแดกลงไปอีกนิดนึงก่อน รู้สึกว่ามันอยากจางเพราะว่าปลาแดกเจ๊ฟ้าปรุงจางไว้นะคะ ขั้นว่าปรุงจางไว้คือแม่ค้าร้านค้าตำหุ่งนี่แหละ มันก็บ่เป็นน้ำนะคะเนาะเวลาเราตำมา เห็นบ่คะพี่น้องจ๊ะ ค่ะ ซีมีเขาเด้อค่ะ แซ่บค่ะพี่น้อง ที่ได้เวลาเทลงจานได้ค่ะพี่น้องครับไว้นี่ นี่ต้องขูดโคกก่อน ออกมาก็เป็นแบบนี้แหละค่ะตำแตงไทยของเจ๊ฟ้านะคะเนาะ เห็นบ่คะพี่น้องคะออกมาแล้วก็จะเป็นรูปแบบแบบนี้แซ่บพี่น้อง นี่ใส่บักนาวพร้อมนะคะ ก็คือตำแตงก็จะมีแต่แค่นี้แหละค่ะพี่น้องจ๊ะ ก็ให้เผ็ดเด้อตำแตงอันนี้บ่เผ็ดนะคะ จะบ่มีรสชาติแซ่บได้เพราะว่าบักแตงมันก็อยากหวานอยู่แล้วแม่นบ่คะเวลามันสุกนะคะเนาะแต่เจ๊ฟ้าน่ะมากินแบบว่าเป็นหมากสีเขียวๆนะคะ เอามาตำกับใส่กับหมักนาวนี่แหละก็แซ่บค่ะพี่น้องคะนี่เห็นบ่คะนี่ก็คือตำแตงค่ะพี่น้องจ๊ะ โอ้ยกลืนน้ำลายหิวข้าวแล้วค่ะที่นี่ตี 5ได้ค่ะช่วงนี้ค่ะพี่น้องคะพอดีเจ๊ฟ้าคืออยากนะคะบ่สวงบ่ซางนะคะเป็นสะลึมสะลืออะไรก็บ่รู้ก็เลยมาตำกินซักค่ะพี่น้องคะ